อยากจับก็จับเลย ผมเตรียมใจมาแล้ว จับดิ
แล้วถ้าพี่ไม่จับ จะถือเป็นบุญคุณต่อกันไหม
แน่ใจเหรอว่าเป็นบุญคุณอะ ผมถือว่าเป็นการแลกกันหมัดต่อหมัดมากกว่านะ ผมว่าเรามาทำข้อตกลงกันดีกว่า ผมจะไม่พูดเรื่องพี่ และพี่ก็ต้องไม่พูดเรื่องผม ไม่หนำซ้ำรอบที่แล้วอ่ะ พี่วาดรูปผมไปพี่ยังไม่ขออนุญาตผมเลยนะ
โดนจับได้จริงๆด้วย
แล้วทำไมจะไม่ได้อ่ะ
งั้นก็ถือว่าเจ้ากันแล้วกันนะ